เคยได้ยินกันไหมว่าครั้งแรกเนี่ยมักจะมือขึ้นเกือบทุกคนเลย ถ้าในบางวงการก็ว่ามันมีการเตรียมอะไรกันอย่างนี้เนาะ แต่ถ้าเรามาพูดทางด้านภาษาจิตวิญญาณเนี่ย ในทุกๆเหตุการณ์ที่เราเดินเข้าไปในครั้งแรก ช่วงแรกมักจะมีบางเหตุการณ์ที่มันจะทำให้คุณใจฟูขึ้น แล้วก็ตกลง แล้วก็จะขึ้นอีกสลับกันไป อย่างที่คนเขาว่ากันนะว่าบนโลกใบนี้มันไม่มีอะไรที่ขึ้นแล้วไม่ลง แต่ลงแล้วเดี๋ยวก็ขึ้น นั่นคือคุณกำลังเดินตามกฎคนอื่น พอเวลาคุณกำลังลงเนี่ย ก็จะมีคนมาบอกว่า ก็ชีวิตมันอยู่ในช่วงขาลงอะเนาะ ขึ้นมากกว่านี้คงไม่ได้แล้วล่ะ คุณก็จะเชื่อ คุณก็จะอยู่ในจุดต่ำนั้นแหละ ไม่ไปไหน เพราะคุณเชื่อกฎของเขา เช่น อายุเท่านี้แล้ว ไม่ต้องคิดอะไรมากแล้ว อายุเท่านี้แล้ว ปงๆซะเถอะ นั่นคือกฎคนอื่นที่เขาเอามายัดเยียดใส่หัวคุณนั่นเอง แล้วถ้าเรามีกฎของเราล่ะ ขึ้นลงอ่ะมันเป็นวัฏจักรอยู่แล้ว แต่สุดท้ายมันจะขึ้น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  โดยมันไม่ดิ่งลงล่ะ ทำไมเราไม่ตั้งกฎของตัวเอง เรากำลังอยู่ในโลกที่ทุกคนตั้งกฎระเบียบกฎเกณฑ์ให้คุณเดินตามเขาอยู่หรือเปล่า คำว่ามือใหม่ที่มักจะโชคดีเนี่ย นั่นก็เพราะว่าในทางด้านจิตวิญญาณ เมื่อคุณเริ่มศึกษาเริ่มเรียนรู้เรื่องจักรวาลหรือเจ้าข้างในตัวคุณเนี่ยแหละ แหม ไอ้ข้างในเนี่ยแหละ เขาก็อยากจะบอกคุณนะว่า ฉันน่ะนะอยากจะบอกแกมานานแล้วนะ เขาก็เลยส่งไอ้เจ้าความโชคดีเนี่ย เพื่อเป็นหลักฐานว่าคุณน่ะมาถูกทางแล้ว เขาว่าจะส่งสัญญาณมาให้คุณในช่วงแรกๆที่คุณเริ่มเข้าสู่เส้นทางจิตวิญญาณตรงนี้แหละ ดังนั้นคุณจะโชคดีกว่าคนอื่น ถ้าคุณมองว่าทุกอย่างมันคือการเริ่มต้นใหม่ แต่ถ้าคุณยังใช้ชีวิตแบบเดิม ตื่นเวลาเดิม อาบน้ำกินกาแฟ เดินทางไปทำงานเส้นทางเดิมๆ เจอเพื่อนร่วมงานเดิมๆ งานเดิมๆ กลับเวลาเดิม อาบน้ำกินข้าวดูหนังเข้านอน แล้วเช้าก็ตื่นมาวนลูปเดิม ความโชคดีมันไม่วิ่งเข้ามาหาคุณนะ แต่ถ้าคุณคิดว่าทุกวันสำหรับคุณตื่นเช้ามาเป็นวันใหม่ๆ คุณเป็นคนใหม่ คุณเป็นมือใหม่ทุกๆวัน อันนั้นแหละคุณจะโชคดี แต่ว่าพอคำว่ามือใหม่เนี่ย มันดูไม่โปรนะ มันดูไม่เป็น professional มันดูแบบไม่มืออาชีพอะ เขาบอกว่าคนเราอะนะต้องทำเรื่องเดิมๆซ้ำๆนะ ถึงจะเก่ง ถึงจะเป็นผู้เชี่ยวชาญ จะเป็นผู้ชำนาญการ เราถูกล้างสมองกันมาแบบนี้ถูกไหม แต่โลกปัจจุบันนะคุณ อะไรอะไรมันเปลี่ยนแปลงได้เร็วมาก สิ่งที่คุณคิดว่าคุณชำนาญเมื่อก่อนเนี่ย ปัจจุบันมันอาจจะดูไร้ค่าก็ได้ สิ่งที่มีค่าจริงๆคืออะไรรู้ไหมคุณ มันคือตัวเราเอง มันไม่ใช่สิ่งที่เราไปเรียนรู้แล้วไปทำซ้ำๆที่มันเกิดความชำนาญมันไม่ใช่ บางคนบอกว่าเฮ้ยพี่อายุเยอะแล้วนะจะเรียนรู้ทางด้านจิตวิญญาณจะได้เหรอ บางคนก็บอก เรียนไม่เก่งอะแล้วเราจะเรียนรู้ได้เหรอ จริงๆแล้วทุกคนเนี่ยเรียนรู้ได้หมดนะ เพราะมันไม่ใช่การสอนให้คุณเอาอะไรมาขายไลฟ์ยังไงคอนเทนต์ยังไงต้องทำยังไงถึงจะปังต้องทำยังไงถึงจะขายได้ คุณไม่มีทางตามทันวิวัฒนาการหรอก คุณตามโลกไม่มีทางทันคุณ เช่นคนจีนอย่างเนี้ยเขามาไลฟ์ขายแข่งกับคนไทยอะแค่นี้คุณก็โอ้โฮ panic แล้วกลัวแล้วเฮ้ยฉันต้องเรียนอะไรเพิ่มไหมฉันต้องนู่นนี่นั่นเพิ่มไหม panic กันไปหมดเครียดกันไปหมด ดังนั้นนะคุณสิ่งที่มีค่าก็คือตัวคุณ คุณต้องโฟกัสตัวเองก่อน แล้วไอ้ตัวโชคดีเนี่ยมันจะวิ่งเข้ามาหาคุณเอง ไม่ใช่คุณไปวิ่งตามโชคจากสถานที่ต่างๆนะ มันให้คุณไปจุดพลุจุดประทัดไปไหว้อันนู้นอันนี้อะไรที่ว่าดีคุณก็ไปขอโชคจากเขา ถามตัวเองก่อน จะเอายังไง อยากเจริญเพื่อใคร อยากเจริญก้าวหน้าเพื่อใคร เพื่อตัวเองก่อนไหมอะ ไม่ว่าคุณจะคิดว่าคุณอยากทำทุกวันนี้ให้ดีให้อะไรจะว่าเพื่อใครก็ตาม อย่าลืมคุณ ทำเพื่อตัวเองก่อน ทำเพื่อตัวเองก่อนนะคุณ เราเองนี่แหละ เมื่อก่อนนะ เราอะชอบช่วยเหลือคนมาก แต่รู้สึกว่าเฮ้ยทำไม ช่วยคนแล้วมันไม่ขึ้นวะทำอะไรมันช่วยไม่ขึ้นเลย และไอ้เรามันก็ไม่มีความสุขอะ มันนั่นแหละ เราเองที่ผิดทาง คุณจะช่วยใครไม่ได้เลย ถ้าตัวคุณยังจมน้ำอยู่ อันนี้แน่ใจว่าหลายคนเคยได้ยินประโยคนี้มาแน่ๆ แต่สุดท้ายแล้วยังไง ฉันไม่ช่วยเขาไม่ได้ ลึกๆในใจเดี๋ยวกลัวเขาว่าไม่ดี คุณเป็นบ้างหรือเปล่า โอ้โฮ เราเนี่ยเมื่อก่อนนี่แบบ เป็นคนที่เสียเปรียบคนนะ เป็นคนดีที่เสียเปรียบคนนะ เราพูดไว้เลย <chuckles> คุณจำไว้นะว่า ฉันจะเป็นมือใหม่ในทุกๆอย่าง งานเดิมของคุณแต่คุณรู้สึกถึงความเป็นมือใหม่ทุกครั้ง คุณจะได้สลัดความเบื่อหน่ายความทุกข์อะไรที่คุณเจอ เริ่มต้นนะคุณตื่นเช้ามานะคุณเปิดหน้าต่างหรือคุณสูดอากาศเย็นๆ สูดแดดตอนเช้า สูดอากาศบริสุทธิ์ตอนเช้า สูดไปเลยคุณ มองท้องฟ้ามองพระอาทิตย์แล้วก็บอก สวัสดีวันใหม่ คุณจะมีความรู้สึกคุณมีพลังอะนะ มันเอาอย่างยกตัวอย่างนะคุณ ง่ายๆ เรื่องการพนัน เล่นครั้งแรกเขาบอกมักจะได้เงินถูกไหม คนไม่เคยซื้อหวย ซื้อครั้งแรกก็มักจะถูก มันคือโชคของมือใหม่ไง จริงๆแล้วอันเนี้ย พูดง่ายๆมันก็คือกฎกฎหนึ่งเลยนะคุณ ทุกวันเนี้ยสิ่งที่เราต้องการมันคือภายนอกเท่านั้นรูปรสกลิ่นเสียง แต่จริงๆแล้วอะภายในอะคุณมันสำคัญที่สุดนะ มันไม่มีหรอกไอ้คำว่าความมั่นคงจากภายนอกอะ ที่เราสิ่งที่เราต้องการไม่ว่าชื่อเสียงไม่ว่าคุณจะเป็นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนายกอบตอบอะไรก็ตามประธานาธิบดีอะไรก็ตาม มันไม่มีความมั่นคงคุณ แต่ความมั่นคงมันจะมาจากภายใน ถ้าคุณเข้าใจภายในเข้าใจจิตวิญญาณนั่นแหละ ความมั่นคงที่แท้จริงมันจะไหลมาหาคุณเอง อย่าใช้ตรรกะ อย่าใช้อัตตามาบดบังความก้าวหน้าในชีวิตของเรานะคุณ เพราะขนบธรรมเนียมคำสอนที่มันเราถูกยัดเยียดกันมานานนี่แหละ เหงื่อไม่ออกไม่ได้เงิน ต้องขยันต้องทำงานเยอะๆนะถึงจะรวย คนทำงานเยอะๆ เอาจริง รวยมีไหม มีคุณ แต่ทำงานใช้แรงงานกับทำงานใช้สมอง มันต่างกัน ไม่ได้หมายถึงว่ามันจะไม่ดีนะ แต่เพียงแต่ว่าเชื่อเถอะถ้าคุณเดินมาเส้นทางจิตวิญญาณ คุณเข้าถึงภายในตัวคุณจริงๆ คุณรู้จักตัวตนจริงๆของคุณเมื่อไหร่นั่นแหละคุณจะไม่เหนื่อย แล้วรายได้คุณจะทวีคูณ เป็น1เท่า เป็น2เท่า เป็น3เท่า ตามลำดับของการที่คุณเข้าใจภายในของคุณมากน้อยแค่ไหน เราจะบอกคนรอบตัวเราเสมอ จะบอกคนรอบตัวก็ไม่ถูก คนที่คุยกับเราในเรื่องทางด้านจิตวิญญาณเนาะ ในเรื่องกฎแรงดึงดูด เราจะบอกเขาเสมอว่า อย่าขายจิตวิญญาณให้กับใคร กับสิ่งใดที่เรารู้จักหรือไม่รู้จัก เห็นหรือไม่เห็น เราอะขายจิตวิญญาณตัวเองไปมากมายเมื่อก่อน ต้องพึ่งพา ไม่เคยคิดว่าได้ดีเพราะตัวเอง คำนี้พูดติดปากมาก เวลาดีเราก็ให้เครดิตสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือใครก็ไม่รู้ แต่เวลาไม่ดีโทษตัวเอง ไม่เคยชื่นชมตัวเองว่าที่มันได้ดี มันได้ดีเพราะตัวเรา ความศรัทธามันถูกต้องคุณ ศรัทธามันทำให้เรามีแรงกระตุ้นถูกต้อง ความศรัทธาความเชื่ออันนี้เราไม่เถียง แต่อะไรก็ตามที่มันงมงายเกินไป เสียเงินมากมายเกินไป คุณต้องหยุด เราเสียเงินกับเรื่องพวกนี้มาเยอะมากมากบอกเลยว่ามากมากที่สุด และเราก็เป็นอย่างนั้นเลย เวลาดียกเครดิตให้ เวลาไม่ดีโทษตัวเอง ฉันคงทำอะไรไม่ดี ฉันคงทำอะไรขาดตกบกพร่องเนอะ ฉันไม่ดีเอง ฉันเลยเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ คิดเองเออเองเสร็จสรรพ เพราะโดนฝังสมองมาว่า ถ้าทำไม่ถูกใจ ทำไม่ดี ทำไม่ถึง จะโดนลงโทษ เขาจะไม่พอใจ เราโดนฝังมาแบบนั้น อันนี้พูดเรื่องความจริงเลยนะ จริงๆจะพูดแค่เมื่อกี้นะ อันนี้ต่อเนื่องมากำลังอินกับตัวอย่างกับสิ่งที่เราได้ผ่านพบมา แต่สุดท้ายบางครั้งบางคนที่เราคุยด้วยนะตอนนี้ก็กลับไปอยู่จุดเดิม เพราะเขาไม่เชื่อในพลังของตัวเอง เขาก็กลับไปขายจิตวิญญาณเขาอีกจนได้ อันนี้เราไม่ว่ากัน ก็บอกแล้วค่อยๆดึง ค่อยๆคุยให้เขาเห็นให้เขาพิจารณา เราแค่ประคองอยู่ แล้วก็ได้แต่บอกเขาว่า วันใด วันหนึ่งเขาอาจจะนึกถึงคำพูดเรา และเขาอาจจะกลับมาเดินเส้นทางที่ถูกต้อง เราไม่ได้บอกว่าเส้นทางอื่นมันผิดนะ เพียงแต่ว่าบางครั้งอะไรที่มันมากมายเกินไปเนี่ย มันทำให้ตัวเราขาดความสุข มันทำให้เราเสียทรัพย์มากเกินไป เราก็ต้องหันมาพิจารณาตัวเอง เส้นทางใดที่เราเดินเราอยู่แล้วไม่ได้ทำให้ชีวิตเราก้าวหน้าขึ้น 2 ปีแล้ว 3 ปีแล้ว 4 ปีแล้ว 5 ปีแล้ว คุณต้องคิดแล้วว่ามันไม่ใช่ มันไม่มีหรอก โอ๊ย มันหมดเวลาของเรา หมดเวลาของดาวดวงนี้ เราต้องเปลี่ยนไปทำดาวดวงอื่น อันนี้พูดถึงหลักโหราศาสตร์เลยนะ มันไม่มีหรอกคุณ เรา โอ้โห นี่ก็พูดก็ตัวเองเนี่ยแหละ โอ้ หมดดาวนี้แล้ว เดี๋ยวต้องไปทำอย่างอื่นละ เชื่อดวง เชื่ออะไรก็ตามที่คนที่เราศรัทธาบอก สุดท้าย มันก็ไม่เป็นตัวของตัวเอง และสุดท้ายเราก็ต้องไปค้นหาตัวตนของตัวเองเมื่อวัยจะ 50 ถามว่าช้าไหม ไม่ช้า ไม่มีคำว่าช้าคุณ เวลาน้อยมากไปเรื่อยๆ ยิ่งอายุมากขึ้น เวลาน้อยลงเท่าไหร่นี้ ยิ่งต้องค้นหาคำตอบชีวิตให้เจอ ไม่ใช่เวลาคุณน้อยลงโดยเปล่าประโยชน์นะ เวลาคุณมีค่ามากขึ้นมากกว่า ทำทุกวันคุณให้มีค่ามากที่สุดกับตัวเอง อย่าไปทำเวลาทุกเวลาให้มีค่ากับคนอื่น คุณอาจจะเคยทำให้คนอื่นมาเป็น 10-20 ปี ไม่เป็นไร วันนี้เวลาคุณยิ่งน้อยลง เวลาคุณมีค่าขึ้น ทำให้ตัวเอง หาตัวตนตัวเองให้เจอ ค้นหาจิตวิญญาณตัวเองให้เจอ แล้วเชื่อเถอะว่าความมั่งคั่งแท้จริง ที่มันส่งออกมาจากภายใน ที่แปลงจากพลังงานให้เป็นสสาร เป็นเงินทอง เป็นทรัพย์สินต่างๆ มันมาหาคุณอย่างมั่นคง อันนี้แหละคือความมั่นคงที่แท้จริง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง หวังว่าทุกท่านคงจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ